นะครับกิจกรรมอย่างที่ท่านประธานแม่บ้านได้กล่าวรายงานก็คือเราก็มีการ
ไม้ฟื้นฟูป่าและบางปูขึ้นนะคะต่อเนื่องเป็นปีที่2แล้วนะคะ
ธารณสุข มีการรวมกลุ่มและมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีให้ความช่วยเหลือเมื่อมีสมาชิก การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากกรมพลาธิการทหารบกท่านเรียนเชิญท่านได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดงานปลูกต้นไม้
ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุข ท่านผู้อำนวยการและตัวแทนที่ทราบมาดีนะครับเมื่อกี้ผมลงรถมาก็ เหมือนโลกเดือดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรา
นายกสูงขึ้นนิดเลยนะโอเค
อินสุวรรณภูมินะคะเป็นภาพถ่ายภาพแรกค่ะ
มาด้วย สบายใจแล้ว อยู่ตรงไหนอะไรนะ ที่หมายพอเวลาลงอ่ะ ได้เลย นับคนละใบ มีท้ายซอยเหรอ
ยายไม่กลัวปูเหรอมีปูนะ
ปูไม่กลัวหรอกกลัวปู มันเป็นเล็กกว่ากันเลย
สวัสดีค่ะกิ่งดาวผูกดวงค่ะประธาน แม่บ้านสมาคมสาธารณสุขสาขาจังหวัดสมุทรปราการค่ะซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะเราก็มีวัตถุประสงค์ โดยการ เชื่อมสัมพันธไมตรีภายในครอบครัวค่ะแล้วก็ในกลุ่มของสาธารณสุขด้วยกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการช่วย ลดโลกร้อนแล้วก็ฟื้นฟูผืนป่าค่ะในกิจกรรมครั้งนี้จะไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้เลยถ้าไม่มีผู้สนับสนุน ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนเพื่อให้กิจกรรมของกลุ่มแม่บ้านประสบความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ประภาสผูกดวงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมกับสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดสมุทรปราการในการปลูกป่าแอดบางปูนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมขึ้นมาจากกิจกรรมปกติของสมาคมแม่บ้านของพวกเรานะครับ ซึ่งปกติสมาคมแม่บ้านเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการสนับสนุนงานด้านสาธารณสุข โดยเป็นลักษณะ คล้ายๆจิตอาสานะครับ ไม่มีค่าตอบแทน แต่ว่ามาช่วยทีมสาธารณสุขในการดูแลประชาชนต่างๆ ซึ่งวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะครับ ก็หวังว่าสมาคมแม่บ้านจะได้ดำเนินกิจกรรมต่อเป็นระยะระยะต่อไปนะครับ